ฟีโน่นะคะ ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบสี่ ข้างหน้าเพิ่มเก้าข้างหลังเพิ่มสี่ต่อไปหกสิบ ยี่สิบสอง ข้างหน้าโอเคเซตศูนย์ตอบเลยตอบเท่าไหร่คะเซตศูนย์ก่อนตอบนะ ถูกต้องข้อต่อไปข้อที่สอง สิบเก้า สิบแปด ลดยี่สิบเอ็ด เซตศูนย์ตอบครับ ข้อต่อไป สิบ หกสิบสี่ เก้าสิบเจ็ด เซตศูนย์ตอบค่ะ ข้อต่อไป สี่สิบสาม สิบหก อ่ะสี่สิบสามต่อไปสิบหก ยี่สิบ เซตศูนย์ตอบค่ะ